ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ้าวมีอีสานบ้านเวียงพี่น้องผมพาพี่พาน้องไปหาจับอึ่งพี่น้องผม ฝนตกวังตีสาม ประมาณตีสามพี่น้องผมฝนตกประมาณตีสามเช้าแล้วหาจับกบพี่น้อง จับอึ่ง เบิ่งว่าเฮาสิได้บ่เด้อพี่น้องเด้อ กับอีสานบ้านเวียงพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ห้องหลายๆไปใส่เบิดพี่น้อง ไปเบิ่งพี่น้อง เอ้า คือบ่เห็นจักตัว โอ้ ไปไปพี่น้อง บ่ได้จักตัว ไปอยู่ไสเบิดวะ พู้นน่ะ เสียงอึ่ง อุ้ยบ่ได้ดอกพี่น้อง ตายผ่านมาหกนาทีแล้วท่านได้จักตัวอยู่ จะเป็นตัวแนวใดเว้ย หายาก เข้าบ่ได้พี่น้องหกหกไปไปไปหนี ฝ้าวหนีไปหมองอื่นบ่ได้กินดอกหมองนี้ เขียดอีหยังพี่น้องเนี่ย โอ้ยโหแม่น ใส่ใส่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ มาตีสี่พ่อกันพี่น้องผมกับซุ่มล่าเขียด คือบ่เฮ็ดตรงแน่
ต้องบ่ได้เฮ็ดเอา
โอ้ยแต่เสียดายเท่า ปูปู
แต่ว่า
ปูปูปูพี่น้องผมปู
ปูหลายคัก
บัว
แต่ว่ามันเป็นปูแม่แม่ไข่
โอ้แม่ไข่เขาต้องปล่อยนี่พี่น้องผมปูแม่ไข่ นี่ไข่เต็มท้องนี่เขาต้องปล่อยเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่ได้เบิ่ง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  นี่เป็นปูแม่ไข่เขาต้องปล่อยเด้อพี่น้องเด้อไข่เต็มท้อง
เล็กน้อย
อันนี้เด้ อันนี้ก็ไข่เต็มท้องอีกแม่จันลัก
แม่นมีแต่ไข่จังว่า
มีแต่ไข่เขาบ่เอาเด้นี่
แม่นข่อยก็บ่เอาข่อยบ่เก็บ
บ่เอาบ่เอาเลยตัวมันพี่น้องผมต้องปล่อยต้องปล่อยแนวนี้หลายอยู่
หลายหลายปูน่ะ
ใส่เฉียดอยู่ใส่
มีเด้นี่
มาเบิ่งโว้ว ได้กินแล้วพี่น้องผมวู้ย เสียวไปขายเขาไปหยัง
เดี๋ยวเก็บไปกินนี่ละ
ไปกินแบ่งแบ่งได้บ่
ได้ได้ได้
เออพี่น้องผมจักลอยเนาะพี่น้องเนาะ สิ
หลายคัก
เสียจะลักแบ่งเคือง เอ้ยบ้ามีหาประมาณว่าหันไปเอาเอื้องบ่ได้ยักตัวห้องแซวซะอยู่แม่มันหลายอยู่อยู่หันเดียว
หลายพอเยดาวเขาก็มาตัดไปตัว
พอยี่แล้วเขาก็กลับไป
พูดไปว่างผลงานข่อยอยู่ทางคุณ
ใส่ เอามาพี่น้องผมลุย โอ้ยบ้ามีบ่ขึ้นพ่อเดี๋ยว ไปพี่น้อง โอ้ยฝนตก ใต้เฉียด ใส่มันไปยังไหนเฉียดเย็นนี่ให้ได้คุบน้ำจักตัวสองตัว
เมืองในทางนั่นก้อนนั่นเมืองในทางนั่นก้อน
ถังไหน
ทางนั่นล่ะ
โอ้ยพี่น้องผม ทั้งปลาบืนทั้งปลาไหลบักเอฟเอาเสียวปลาไหลนะ อุ้ยเอาปลาไหลน้ำเอาเขียดน้ำปลาไหลน้ำปลาไหลน้ำเขียดน้ำยี่ฮ่าฮ่าพี่น้องผม ไป เอาเอาใส่ละ
นี่มันมาอันมันมาห่องอยู่นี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 ่มันห่องอยู่นี่นี่
มันมันอยู่ยังไงอ่ะนี่ ใส่
เห็นปะ
อ๋อนี่พี่น้อง
มันค่ากำแพงมันออกไปไม่ได้
นี่พี่น้องนี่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 เขียด เอาเอาเอาจับจับ
จับเลยเจ้า
โอ้นี่ไข่ทั้งตัวไข่ทุกตัวอย่าไปแกงใส่ผักติ้ว
แมน แมน
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเด้อ
จับเขียดเฮห้า จับเขียดเฮห้าพี่น้อง
คุณ ย่างไปซื้อกกอันนั้นยังเป็นดงเด้งดงเด้งอยู่พุ่น
ว้า
ย่างก็ไปก็มา
โอ้มันสิอยู่น้ำมูนี่
แมนเก็บเอาแต่อยู่นี่แล้ว
อู้นี่ตัวนึงนี่อีกตัวนึง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอ๊ะ
ได้บ่ได้บ่
เอ๊ะ
ขึ้นไว้เถอะดิขย่างดูล่ะ
มันก็ตัวน้อยเนาะ
แมน สิเลือกเอาตัวตัวใหญ่ๆแล้ว
โอ้ตัวน้อยเอาออกบ่เย็น
เขาบ่เอาด้วยตัวน้อย
เอา
ผีทั้งหลายผีเสียงว่าเบิ่งหรอผี
เอานี่ตัวหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับเขียดห้าเฮ้ ใส่
นั่นเห็นว่าคน
โอ้
พี่พี่อยู่
นี่พี่น้อง เอาพี่น้องผม ใส่ลงไป โอ้นี่ตัวหนึ่งอุ้ย จับเอา จับเอา ใส่ละใส่ละ คือไว้ครับเทเดนี่
จับเขียดเดียดจัง เขียดน้อย
ครับ หาเขียดครับ มันเต้นครับผม
เขียดน้อยเขียดน้อย
เอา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  จับใส่
ได้บ่น้อเขาบ่น้อมัน
ลงไปพี่น้องผมปึ๊บ
อ้าวเหยียบเต้นเข้าปากเขานั่น นี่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 ตัวนึงเห็นบ่
เบิ้งเอาพี่น้องผมจ่อจ่อเลยจ่อจ่อเลยพี่น้องผมนี่ โอ้ยหลายมองนี่ เอาอยู่นี่จะลักเข้า เอา
เขาลงมาตั้งแต่แรกยังตอนซ่อนบ่
ยิงยางยิงยางอยู่บ่
แม่น
อืมอืมอืม
บ้านมันฝนมันเศร้าเนาะมันเลยเลยอันนั้น
เออเออ ลงไปพี่น้อง
อืม
โอ้ยทำนี่กับมวนเตือนหัวเสียครับพี่น้องผมมางวนน้ำกันมางวนน้ำกันพี่น้องผมมา โอ้
ที่มดกัน้
โอ ยมันเตือนอยู่ตรงมูนี่ตัวนี้
ก็มี นี่ยางไปเลยไทยเพิ่นลงมาเพิ่น มันเต็มอยู่น้ำไตไปมา
เอา
อืมแน่
ผม จันลักไม่แล้วเฮาต่อเนื่องพี่น้องผมต่อเนื่องต่อเนื่อง จับเลย นี่ตัวหนึ่ง
ปวดเอว
นี่ตัวหนึ่ง จับเลยพี่น้องผม ต้องจับ อันนี้เอาอยู่บ่นี่
อิหยัง
เขียดจิก
บัว
เขียดจิกบ่เอาพี่น้องเขียดจิกบ่เอา โอ้ยอย่าหลุดแม่เหรออย่าหลุดแม่เหรอ ไปอุ้ยมาหลายครั้งใช่อยู่น้ำจันหลัก
เนี่ยจะเห็นบ่พุ่นพุ่น
เออ
นี่ให้ยางเป็นพุ่นอะ
อุ้ย อุ้ย
พุ่นอะ
โอ้ มีแต่อันเดียวพี่น้อง
เขาเลี้ยงไว้ได้เดี๋ยวเขาเลี้ยงไว้
โอ้ย มีแต่อันเดียว
หลายหลาย
ใช่ละ มันหลายหลายจับบ่ไหวพี่น้องมันเหมือนเด้มันจับได้ทีละตัวดิอาจารย์ลักบ่ได้แท้นี่
เดี๋ยวละตัวละเนาะ
โอ้ยคนเลยไปจับทีละหลายตัว
พอเห็นมันอยู่นำกันหลายๆเขาไปกำเขาบ่ได้จักตัว แม่คุณพ่อโทรไปหาให้มาก็ตอนในป่าเลย
โอ้ โอ้ตัวนี้แห้งไง
เดี๋ยวเราก็จะไม่ใช่ เก็บไปเก็บมาแล้วบักหลายนี่
ไปอีกก่อนบ้าวมีมั่นแล้วพี่น้องผมมั่นในหัวใจ
เก็บรถเจ้าค่อยข้านแล้ว
มั่นในหัวใจ มั่นในหัวใจ โอ้ยเต้นยิงย่างยิงย่างอยู่พี่น้อง ฮะ ลุย ลุยเอาเอาสองตัวนี้บาทนี้สิ
เก็บเขียดเอา
เห็ดก็คือสิบ่ทันเกิดหรอกเนาะเพราะว่ามันแรงมันแห้ง
ห่วยจังหวะเด้อบัด สิเข้าเบิ่งเฮ็ดบ่
เอาพี่น้องผม หลังจากเก็บมา ต้องกันตั้งโดนตั้งดีพี่น้องผม อายะ ยี่ <laughs> ตีกินพี่น้องผมเนี่ยนี่ก็ตีกิน ยี่ <laughs> เอาบอกผลบอลนำลีดชนะสามหนึ่งลิเวอร์พูลชนะสองศูนย์ ได้ที่สามไปแชมเปี้ยนลีกเชลซีแพ้สองหนึ่งเลสเตอร์แพ้สี่สองเด้อพี่น้องเด้อแมนยูชนะสองหนึ่งแมนซิตี้ชนะห้าศูนย์พี่น้องผมเอาเอาซ้ำนี่อาร์เซนอลชนะสองศูนย์บ่ เอาไปพี่น้องผมเวสต์แฮมก็ชนะคือกัน โอ้ยเนาะจักแม่นทีมใดชนะแน่พี่น้องผมเบิ่งบอลบ่ได้นอนเท่าอย่างนี้เพราะว่าห้องฝนตก ฝนเศร้าแล้วบ้ามีกับฟ้าวมาพี่น้องเอ้ยฟ้าวสิมาเจ็บนั่นเจ็บนี่บ่ได้เที่ยพุ่นน่ะเจ็บก้อนละพุ่นน่ะ น้องจันลาเข้าหันหน้างามๆมาดู อันนางงามๆมาเอาโอเคครับ
ฮ้อนฮ้อนมีแต่เหงื่อ
ฮ้อนฮ้อนมีแต่เหงือบ่เป็นหยังเข้าไปเบิ่งปลาไหลตัวบักเอียบอีกอย่างหนึ่งบ้ามีจองแล้วก็สิเอาอันนี้น้ำเครื่องหนึ่งเด้อ
ค่ะ
อ่าโอเค นี่แหละครับเหลือกินเขาก็ต้องแปลเป็นเงินใส่จังน้อยเนาะครับเนาะจานหลังเนาะ
แมน
โอเค ได้จองแล้วได้จองแล้วพี่น้องสิแจกเจ๊น้อยซื้อพี่ซื้อน้องกินแซ่บแซ่บ มีบักเอียบนี่บ้ามีกระเสียวพี่น้องผมนี่ บักเอียบนี่บ้ามีกระเสียว นี่ปล่อยลงเฮ้อเฮ้อ เฮ้อปล่อยแล้วพี่น้อง บ่ทันแม่นของบ้ามีบ่เป็นหยังปล่อยก็ได้ มันสิไปใส่ โอ้ อ่าจับยากเชียว ห่วยจับยากพี่น้อง โอ้ยตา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 ย เล่นเล่นบ่ได้ล้อเล่นบ่ได้เยี่ยมแม่นปลาไหลเขาเจ้าหลุดโอ้ยบ้ามีก็ได้มันม่วนนี่แหละพี่น้องผมมันม่วนมันม่วนฝนเขาก็ตกฝนเขาก็ตกมาหาจับเอื้องบ้ามีขึ้นว่าบ้ามีสิได้ผู้เดียวบ่ได้แท้เขาเจ้ามาเจ็บห้อมสิเต็มถุงแล้วเอาซ้ำนี่พี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าคลิปนี้บ่ไปหาเลยหนูนกเพราะว่าหยัง มันตีสี่กว่าล่ะ ฟ้าก็สิแจ้งออกมาฝนก็สิตกอีกก็ต้องประเมินกันว่าเขาสิเปิดร้านได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าถิ่มอย่าฟ้าอย่าล่าอย่าล่างกันเด้อพี่น้องเด้อช่องนี้ช่องน้อยๆของพี่ของน้องนั่นล่ะ มีหยังก็บอกกระจากันเด้อพี่น้องเด้อบ่าวมีกะเฮ็ดได้สุดสิเฮ็ดคือกันพี่น้องผม ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมหักแพงเสมอมันเสมอมันเครือเก่าพี่น้อง